ที่เราหยุดรบ เราไม่ได้แพ้ ถ้าท่านคิดว่าเราแพ้ก็ต้องรบกันใหม่
กองทัพภาคที่ สี่ จัดพิธีรำลึกวันวีรไทย แปดสิบเอ็ด ปี สดุดีวีรไทย ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ สาม วัน สาม คืน ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าราคาถูก และรับชมมหรสพต่างๆ โดยในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หก นาฬิกา จะมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณวีรไทย เวลา เจ็ด นาฬิกา ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ห้าสิบ รูป เวลา เก้า นาฬิกา พิธีวางพวงมาลา เวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาที พิธีสดุดีวีรไทย โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน เชิญชวนหน่วยงานราชการและผู้ที่สนใจร่วมส่งพวงมาลาเข้าประกวด ชิงเงินรางวัลพร้อมโล่รางวัลจากกองทัพภาคที่ สี่ อย่าลืมอย่าพลาด พบกันที่บริเวณอนุสาวรีย์วีรไทย สองสี่แปดสี่ สดุดีวีรไทย วีรบุรุษผู้กล้า สละชีพเพื่อปกป้องเอกราช และอธิปไตยของชาติ ให้คงอยู่คู่ลูกหลานสืบไป
เหยียบย่ำแผ่นดิน ก็จะดำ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 